ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสาขาอากาศอำนวย ผมเซลวิทจะพาแนะนำรถนะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ Single Cab สองจุดแปด Z Edition นะครับ เป็นเพลาลอย เสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้วครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้ก็ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะครับ งวดอยู่ เจ็ดพัน ไปปลายๆนะครับ แปดสิบสี่ งวดครับ มาชมคันที่สองได้เลยครับ คันนี้จะเป็น Toyota Revo Smart Cab นะครับ จะเป็น สองจุดสี่ Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท ฟรีดาวน์ครับ งวดก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน ไปปลายๆนะครับคันนี้ มาชมคันที่สามได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ X Series ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ราคาอยู่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์งวดอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะครับ แปดสิบสี่ งวดนะครับ มาชมคันที่สี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max สี่ ประตูนะครับ เครื่องยนต์จะเป็น สองจุดห้า เอส ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคาอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้ งวดก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน นิดๆ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับคันนี้ มาชมคันต่อไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ Highlander นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ งวดก็อยู่ประมาณ แปดพัน ไปปลายๆนะครับ แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันแปดร้อย นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ชมคันต่อไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นนิสสันนาวาร่านะครับ เอ็น พี สามร้อย Double Cab นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ครับ งวดก็อยู่ประมาณ แปดพัน ครับ แปดพัน นิดๆครับ แปดสิบสี่ งวดครับ มาชมคันนี้ครับ จะเป็น Mazda ครับ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ครับคันนี้ งวดอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะครับ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ไปชมด้านในต่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวพาชมด้านในต่อเลยนะครับ คันนี้จะเป็น Isuzu นะครับ Mu X นะครับ สองจุดห้า นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นรถครอบครัวนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับคันนี้งวดก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ฟรีดาวน์เครดิตดีรับไปเลยนะครับ มาชมนะคันนี้นะครับ เป็น Toyota Revo Smart Cab นะครับ Prerunner นะครับ ตัวนี้ สองจุดสี่ E พัท นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ครับคันนี้งวดอยู่ แปดพัน นิดๆครับ มาชมคันต่อไปได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Toyota Revo Smart Cab ครับ สองจุดสี่ E ครับ ปี สองพันสิบหก นะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะครับ งวดอยู่ หกพัน ปลายๆนะครับ มาชมอีกคันหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ คันนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Smart Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ครับ คันนี้ค่างวดอยู่ที่ หกพัน ปลายๆนะครับ แปดสิบสี่ งวดครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ผมเซวิทสาขาอากาศอำนวยครับ ขอบคุณครับ